วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรมาแต่เราจะมาสร้างภาพจำลองของโซล่าบอร์ไทยแลนด์แบบเนี้ยเนี่ย
เราจะจัดการเจ้าโลกซะ จะเอาด้วยไหม
นี่คือที่นายต้องการเหรอ
ไม่นี่เป็นทางเดียว
นายคิดว่าความรุนแรงคือคำตอบเหรอ
มั่นใจนะว่านายอยู่ข้างเรา
นายเปลี่ยนไปนะไททัน
ฉันไม่ได้บังคับให้นายช่วยเรา นายไปได้ ไอโอ คาลิสโต ไปหยุดเขาซะ
ตามเขาไป เอ้าแต่
ถ้าดวงจันทร์หนีไปได้เขาจะบอกแผนของเราให้ดาวเคราะห์รู้ แล้วเราก็จบเฮ โอ
นั่นแหละ ที่เราต้องการ เออ เริ่มเลย เอ้ยดวงอาทิตย์ ว่าไงน้องตัวเล็ก มีดาวดวงหนึ่ง ที่ชื่อที่ที่ชื่อว่าไอโอกำลังจะทำลายโลก มันบอกว่ากำลังจะฆ่าโลก ไอโอออกไปซะ เดี๋ยวนายเป็นใครนั่นน่ะฉันคือซีรีสฉันคือตัวที่สามารถควบคุมดาวเคราะห์น้อยทางไหนก็ได้นี่คือดาวเคราะห์น้อย โอ้ยหืม ฉันสามารถปรับขนาดดาวเคราะห์น้อยให้เล็กใหญ่ได้ เนี่ยแหละคือความโหดของฉัน อืมอืม ตูม โอ้ยซีรีสนี่แกโหดเกินไปแล้ว นั้นแกเอาไป ดวงจันทร์รีบหนีไปกับฉัน เอ้าหายไปไหนวะอืมดวงจันทร์เฮ้ยไม่ใช่ดาวเสาร์ไอโอกำลังกำลังจะทำลายโลก เอ้ามันวางแผนกันเหรอ ใช่มันพยายามจะฆ่าฉันกับโลกและดาวทั้งหมดในระบบสุริยะรวมถึง รวมถึงนายด้วยนั้นแสดงว่า เราต้องจัดการเขา เราต้องคุ้มครองเขา ได้เลยฉันจะเรียกดาวทั้งหมดในระบบสุริยะมาโอเคเราเรียกมามาหมดแล้วอ้าวนั่นก็มาเหรอ มัน แก ตายซะ ฉันไม่มีวันตายหรอกนะใช่ไหมดวงจันทร์ใช่ โอ้ฉันมีสัตว์ประหลาดที่อยู่ในฉันซึ่งเป็นตาเล็กๆฮึม ฉันสามารถควบคุมดาวเคราะห์น้อยอย่างเช่นแกได้เจ้าคาริสโต ใช่ เจ้าไททันกับเจ้า ไอโอแกตายแน่ ใช่ เอาเลยทุกคน ไม่นะพวกเราต้องวิ่ง ไม่ อืม ก็ เก็บตาย ฮ่าฮ่าฮ่า ซีรีส์บังคับตัวฉันเลยให้ตัวใหญ่ขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าฉันบังคับแกได้อยู่แล้ว อ่า โอ้ยเจ็บนี่แกทำอะไรเนี่ยเจ้าคาริสโต อ่าฮ่าฮ่าฉันคือดาวเคราะห์น้อยที่มีวงแหวนตัวเดียวอ่า นี่ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละ ใช่ฮ่า นี่แหละ อืมไม่ต้องหัวเราะเลยก็มาก เข้าไปดูวงแหวนไส้สองตัวนี้ ไม่ ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมถึงคอเปลี่ยนด้วย ฉันก็เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งเลยใช่ไหม อืม ใครที่ทำร้ายกับโลกฉัน ตายเพราะว่าโลกนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ไม่งั้นฉันจะปล่อยเปลวสุริยะที่โหดที่สุดแบบโซลาร์โบ เนี่ย เดี๋ยวพวกนายทั้งหมด เอา เดี๋ยวพวกนายทั้งหมด ที่เคยอยู่กับฉันถ้าเกิดว่าใครจัดการโลกแกก็ต้องตายไปซะ แต่ฉันไม่มีเพื่อนเลย ฉันลอยอยู่คนเดียวแต่บางครั้งก็ไม่ค่อยสนใจฉัน มีแต่พวกมีแต่พวกเศษดาวเคราะห์น้อยที่ฉันไม่เคยรู้จักว่ามันชื่อว่าอะไร ลอยเต็มไปหมด คาลิสโตบางครั้งก็หายไปด้วยตอนนี้ก็หายไปนั่นแหละ เพราะว่าฉันมีดวงตาที่โหดที่สุด ที่อยู่ในตัวฉัน นะ อืมเฮ้ยนั่นใครนั่นน่ะ ฉันคือ ไอโอฉันเจอแกแล้วซีรีส์ เดี๋ยวนายคือไอโอที่เคย เคยนั้นเคยฆ่า ที่กำลังจะฆ่าโลกแต่ก็ไม่จะสำเร็จเหรอ ถึงว่าฉันจะเล็กกว่าแต่ฉันพุ่ง พุ่งตรงมาใส่นายเละแน่อ๋อฉันคือด้านมืดของดวงจันทร์แกจะทำแกคิดจะทำอะไร ซีริสตรา โอ้ วิ่ง อืมพวกเราต้องตามมันใช่ พวกเราตามมันเลย อืม